สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบนแบบชัวร์จริง ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์วางเป็นสูตรเด่นบนแบบชัวร์จริงตามคำขอนะคะ เอฟ ซี ขอมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะ เด่นบนชัวร์จริงอาจารย์จะ ให้ดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก เออเก้าศูนย์หกนะ เก้าศูนย์หก มาที่เลขศูนย์แบบนี้นะคะ แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้าก็เข้าที่เก้า เก้าศูนย์สามก็เข้าเก้ากับสาม สองเจ็ดสองเข้าเจ็ดนะคะ แล้วก็แปดเจ็ดสองก็แปดเจ็ดสองเข้ามาสามตัวเลยค่ะ มีโอกาสมาได้หนึ่งถึงสามตัวเลย พองวดที่สามสิบห้านะคะ หนึ่งสองสามนี่ออกหกศูนย์ห้าหลุดนะ สามสิบหกก็เจ็ดศูนย์แปดออกห้าสามศูนย์เข้าเลขศูนย์ หนึ่งสามแปดออกสี่ห้าสามเข้านะคะ แล้วงวดที่สามสิบแปดนี่สี่ห้าหกออกเจ็ดแปดสองนี่หลุดอีกนะคะ แล้วก็สามสิบเก้า เจ็ดสามห้าออกสี่เจ็ดแปดนะเข้าที่เลขเจ็ด ส่วน งวดที่สี่สิบนี่ศูนย์หนึ่งสามนะแปดหนึ่งสองเข้าที่เลขหนึ่ง สองสี่หนึ่งนะงวดที่แล้วอาจารย์วางให้ไปสองสี่หนึ่งอาจารย์ชอบทั้งสองทั้งสี่นะคะให้ไปเป็นสองเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดนะไปกลับนะสองเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ มันไปชนกับ เขาเรียกอะไรคะ เออหลักแสนเป็นสามนะได้สองได้หนึ่งสองห้านะอาจารย์ก็ชอบสองนะ ชอบสองสำหรับ ของชัวร์จริงเนี่ยอาจารย์ชอบสองกับสี่แล้วอมตะตลอดชีพก็ เออหกเก้าสองใช่ไหมก็ชนที่สอง สามสูตรเนี่ยสูตรเก่งๆก็มีชัวร์จริงนะแล้วก็มี อมตะตลอดชีพแล้วก็ งวดที่เราต้องสนใจมากที่สุดก็คือแสนเป็นสามเพราะนานๆจะมาทีนะเรารอว่าหลักแสนเป็นเลขสามก็เข้าอีกนะคะท่านผู้ชมคราวนี้ก็รอไปอีกนะถ้าแสนเป็นสามก็ถ้าเป็น เอฟ ซี ของทางช่องก็คอมเมนต์อาจารย์เข้ามาแล้วกันเนาะเราจะได้วางแล้วก็เอามาไว้วิเคราะห์ของงวดต่อๆไป อาจารย์ก็บอกแล้วให้วิ่งในแสนเป็นสามนะถ้าใครชอบวิ่งนะ ก็หนึ่งสองเลือห้านะคะแต่เลขห้านี้ของอาจารย์เป็นเป็นมายากแต่มันก็มาได้นะคะ สำหรับงวดนี้เนาะ เรามาดูตัวเลขกันนะคะสามสี่ศูนย์นะ สามสี่ศูนย์จะเดินต่อหรือว่าจะหยุดจะหลุดนะคะถึงหลุดยังไงอาจารย์ก็ไม่เปลี่ยนนะคะก็จะลงให้เหมือนเดิมนะในชัวร์จริงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะคือสามสี่ศูนย์นี่แหละนะ อันนี้กำลังวันสำหรับงวดที่แล้วหลุดไปเนาะแนวทางของกำลังวันนะคะนี่ ถ้ากำลังวันหลุดนะส่วนใหญ่จะกลับมาเข้าเลยนะหลุดแล้วเข้านะถ้าหลุดทั้งหมดเลยคือหลุดทั้งบนทั้งล่างเนี่ย จะกลับมาเข้าไม่ว่าจะเข้าบน หรือว่าเข้าล่างนะอันนี้แนวทางเข้าบนสองงวดติดแล้วก็อันนี้ล่างไม่เข้านะคะแล้วก็หลุดอีกแล้วก็งวดที่แล้วก็เข้าบนนู้นนะไอ้แปดหนึ่งสองเนี่ยแล้วก็หลุดอีกนะคะงวดนี้นะวันจันทร์นะ หกสิบเจ็ดงวดรวดแล้วนะที่อาจารย์วางไว้ให้ก็เก้า สามแล้วก็เจ็ดนะ เก้าสามเจ็ดนะตรงนี้ อาจารย์คิดว่ากำลังวันมันจะเข้าก็ยังชอบที่สี่นะคะ แล้วก็ชอบเจ็ดเนาะ หนึ่งสี่เจ็ดอะไรแบบนี้ใช่ไหมหรือว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดอะไรเงี้ยหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดอะไรเจ็ดอยู่ เก่งที่หลักหน่วยนะมันหลุดนะคะมันมาเลขตัวแทนเนาะ งวดที่แล้วนะคะเราทำได้เลขเจ็ดหลักหน่วยใช่ไหม ที่เราเอาหก งวดนี้ก็เหมือนกันนะได้เลขเดียวกันเลยนะคะเพราะว่าหลักหน่วยหกใช่ไหม บวกกับหนึ่งก็เท่ากับเจ็ด ถ้าเจ็ดมันไม่มานะมันบวกที่ห้าใช่ไหมเป็นเลขสองมันออกมาที่สองศูนย์สองเนี่ยก็เข้าแนวทางของเลขสองที่เป็นหลักหน่วยนะ มาตัวนี้แทนงวดนี้ก็เหมือนกันนะหกบวกหนึ่งนะ ก็เท่ากับ เจ็ด เจ็ดจะกลับคืนมาหรือเปล่าหรือจะไปเป็นเลขสอง อาจารย์คิดว่าน่าจะย้อนมาเป็น เลขเจ็ดนะเพราะว่าอาจารย์ลงให้มีเจ็ดเนาะ ตัวเดียวนี้ก็ระยะหลายงวดนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำในในคลิปอื่นๆเนาะ คลิปนี้ก็ เอฟ ซี เขาขอแค่ชัวร์จริงนะคะเอาชัวร์จริงไปก่อนแล้วกัน แล้วถ้าเกิดเป็นของเก่านะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดนึงแล้วอย่าลืมกำลังกำลังวันนะ เก้าสามเจ็ดเนี่ย เราทำเจอกำลังวันนี้ทั้งสามตัวเลยนะ วิ่งบนตัวเดียวนะเราก็ได้เลขเจ็ดใช่ไหม แล้ววิ่งบนตัวเดียวอีกส่วนหนึ่งก็ได้เลขแปดในที่นี้ก็ไม่มีนะคะแล้วก็มีเก้ากับศูนย์มีเก้าตัวนี้ฮะแล้วก็เลขศูนย์ตัวนี้เก้ากับศูนย์มาตัวหนึ่งฮะแล้วสูตรสองตัวมาตัวก็คือสามกับสี่ก็อยู่ตรงนี้ สามกับสี่ก็มีอยู่ในในในชัวร์จริงนะ สามกับสี่ แล้วก็เก้ากับศูนย์แล้วก็ ตรงนี้ก็มีเลขสามด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้ามา วิเคราะห์เลือกดูนะว่าตัวไหนมันน่าจะมานะคะระหว่างสามสี่ศูนย์นะ อันนี้อาจารย์เพิ่งวางไปแค่สองสองวันเนาะ เดี๋ยวขอไปดูปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยด้วยนะจะได้แบบไหนนะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสมาได้จากที่เราวางไปเนาะ เก้ากับศูนย์มาตัวหนึ่งสามกับสี่มาตัวหนึ่งแล้วมีสามมีแล้ววิ่งวิ่งบนตัวเดียวเลขเจ็ดเนี่ยตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ขอมาอาจารย์ก็วางให้นะก็แคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกใหม่เพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวอาจารย์จะสไลด์ชัวร์จริงให้ดูนะคะเอาเฉพาะช่องข้างหน้านี่นะคะ ตั้งแต่งวดที่งวดแรกๆมานี่นะเนี่ยจะค่อนข้างเข้าดีนะสีส้มจะเยอะๆเลยนะสามตัวก็เคยมีออกมาที่แปดศูนย์เจ็ดนี่ก็เข้าสามตัวเลยนะคะก็มีหลุดบ้างแบบนี้นะตรงสีเหลืองๆนี่คือหลุดนะแล้วก็เข้ามาดีหลายงวดเลยช่วงท้ายๆเล่มตรงนี้นะคะก็คือยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ก็มีหลุดบ่อยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เข้าแล้วก็หลุด อ่าแล้วก็เข้านะคะศูนย์สี่สามนี่ก็ออกสี่หนึ่งเจ็ดก็เข้านะคะตามนี้เลยเนาะ สำหรับสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะไม่เอาชัวร์จริงไปอยู่กับลับแลนะเดี๋ยวอาจารย์จะผลักลับแลไปไว้ในข้อมูลบนนะคะแล้วก็เราจะเอาชัวร์จริงนะคะไปอยู่กับอมตะนะเดี๋ยวอาจารย์คำนวณอมตะเสร็จแล้วจะมาเขียนไว้ช่องข้างๆนี่นะคะให้มันอยู่ใน อันนี้แหละค่ะในในเล่มนี้ในหน้านี้เลยนะ แต่ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้ทำนะที่บ้านอาจารย์ฝนกำลังจะตก ครึ้มมาลมก็กำลังแรงนะไฟฟ้าจะดับหรือเปล่าไม่ทราบเลยเนาะ คราวนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะขอพักนะคะคือแนวทางของบนไว้ก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงล่างนะคะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจนกว่าเราจะได้ สองตัวล่างอาจจะใช้เวลาสัก สักระยะหนึ่งนะสองวันนะสองวันก่อนแล้วกันเนาะบนยังใช้สองวันล่างก็ใช้สักสองวันดูเค้าโครงนะคะว่าจะเป็นเลขอะไรบ้างนะที่เราน่าสนใจสำหรับล่างนะคะ ตามนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ